ภาคที่ 8 หน้าที่ 187 ธมฺมทินนาเถรีวัตถุ วุตกัมมะในวุจจเต วุจจเตอายุบทกัมมวาจกมยาอนะพีตกตาในวุจจเต สัทธาเสกตาในกเถสิกเถสิอายุบทกัตตุวาจก ยัสสะปุเรจะสรูปะในอิติ อิติสัพอาทยถะในอิมังธัมมเทสนัง อิมังวิเสนะของธัมมเทสนังธัมมเทสนังวุตกัมมะในกเถสิ เวลุวเน วิสยาธาระในวิหรันโต วิหรันโตอภันตรกิริยาของสัทธา ธัมมทินัง สัญญาวิเศษนาของภิกขุนิง ภิกขุนิงอวุตกัมมะในอารัพะ อารัพะสมานกาลกิริยาในกเถสิ หิสัพวิถาระโชตกะ เอกทิวสังกาละสตมีในจินเตสิ อุปาสโกสีกตาในจินเตสิจินเตสิอายบทกัตตุวาจก ตัสสาวิเสนาของธัมมทินนายะ ธัมมทินนายะสามีสมันทะในขิกาเล ขิกาเลกาละสตมีในสามิโก สามิโกวิเสนาของอุปาสโก วิสาโข สัญญาวิเสนาของอุปาสโกสัตถุ สามีสมันทะในสันติเก สันติเกวิสยาธาระในสุตวา ธัมมังอวุตกัมมะในสุตวา สุตวาปุพพกาลกิริยาในปัตตวา อนาคามิพลัง อวุตกัมมะในปัตตวาปัตตวาปุพพกาลกิริยาในจินเตสิ ปฏิชาเปตุงตุมัฏฐกตาในวัตติวัตติอายบทกัตตุวาจกมยาอนะพิจกตาในปฏิชาเปตุง สัพพังวิสนะของสาปะไตยังสาปะไตยังอวุตกัมมะในปฏิชาเปตุง ธรรมทินังการิตกัมมะในปฏิชาเปตุง เอดิสัพอาการะในจินเตสิ โสวิเสนะของอุปาสโกอุปาสโกสิกตาในกะโรติกะโรติอายบทกัตตุวาจกตโตวิเสนะของกาลโตกาลโตอปาทานะในปุเพ ปุเพกาลสตมีในกะโรติ อาคัจฉันโตอภันตรกิริยาของอุปาสโก ธรรมทินังอวุตกัมมะในทิสวา วาตะปาเนนะตติยาวิเศษณะในโอโลเกนติง โอโลเกนติงวิเศษณะของธรรมทินัง ทิสวาปุพพกาลกิริยาในกะโรติ สิตังอวุตกัมมะในกะโรติ ปนัสสัพวิเศษโชตกะ โสวิเศษณะของอุปาสโกอุปาสโกสิกตาในอัคคมาสีอัคคมาสีอายบทกัตตุวาจกตังทิวสังกาละสตมีในอัคคมาสี วาตปาเนอาธาระในทิตัง ทิตังวิเศษณะของธรรมทินังธรรมทินังอวุตกรรมะในอโนโลเกนโต วะสัพอวธารณะเข้ากับอโนโลเกนโตอโนโลเกนโตอภันตรกิริยาของอุปาสโก สาวิเศษณะของธรรมทินนาธรรมทินนาเหตุกตาในอุปนาเมสิ อุปนาเมสิอธิบทเหตุกัตตุวาจก กิงก็ดีอีทางก็ดีวิเศษณะของการนัง การนังลิงกถะ นุสัพปุชนถะโขสัพวจนาลังการะ อิติสัพอาการะในจินเตตวาจินเตตวาปุพพกาลกิริยาในจินเตตวา อีทางวิเศษณะของการนัง การนังเสกตาในโหตุโหตุอายบทกตุวาจกอหังเสกตาในชานิสามิชานิสามิอายบทกตุวาจกโภชนะกาเลกาละสัตมีในชานิสามิ อิติสัพอาการะในจินเตตวาจินเตตวาปุพพกาลกิริยาในอุปนาเมสิ โภชนะเวลายะกาละสัตมีในอุปนาเมสิ ภัตตังการิตกรรมะในอุป นาเมสิ โสวิเศษณะของอุปาสโกอุปาสโกสีกตาในวัฏติ วัฏติอายบทกตุวาจก อัญเยสุวิเศษณะของทิวเสสุทิวเสสุกาละสัตมีในวัฏติ ตวังสิกตาในเอหิเอหิอายบทกตุวาจกมยังสิกตาในพุญชามะ พุญชามะอายบทกตุวาจก เอกโตตติยาวิเศษณะในพุญชามะ อิติศัพท์อาการะในวัฏติ ปนศัพท์วิเศษโชตกะ โสวิเศษณะของอุปาสโกอุปาสโกเสกตาในพุญชิ พุญชิอายบทกตุวาจก ตังทิวสังกาละสัตมีในพุญชิ วาสัพอวธารณะเข้ากับตุนหีภูโต ตุนหีภูโตวิกติกตาในหุตวา หุตวาสมานะกาลกริยาในพุญชิ สาวิเศษณะของธรรมทินนาธรรมทินนาเสกตาในจินเตสิจินเตสิอายบทกตุวาจก สามิโกเสกตาในภวิสติภวิสติอายบทกตุวาจกเอวะสัพอวธารณะเข้ากับเกนจิ เกนจิวิเศษณะของการะเนนะการะเนนะเหตุในกุปิโต กุปิโตวิกติกตาในภวิสติ อิติสัพอาการะในจินเตสิ อัฏฐกาละสัตเมในอาหะ วิสาโขเสกตาในอาหะอาหะอธิบทกัตตุวาจก นังวิสนะของธรรมทินนัง ธรรมทินนังอากะทิตกรรมะในอาหะ สุขนิสินะเวลายะกาละสัตเมในปโกสิตวา ตังวิเสนะของธรรมทินนัง ธรรมทินนังวุตกรรมะในปโกสิตวาปโกสิตวาปุพพากาลกริยาในอาหะ ธรรมทินนีอาลปนะตวังเสกตาในปฏิฉาหิ ปฏิฉาหิอธิบทกัตตุวาจกอิมัสมิงวิสนะของเคเห เคเหวิสยาธาระในสาปะตายัง สัมพังวิเสนะของสาปะตายังสาปะตายังอวุตกรรมะในปฏิฉาหิ อิติสัพอาการะในอาหะ สาวิเสนะของธรรมทินนาธรรมทินนาสิกตาในอาหะอาหะอธิบทกัตตุวาจก นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับกุฏา กุฏาวิเสนะของชนา ชนาเหตุกตาในปฏิฉาเปนติ ปฏิฉาเปนติอธิบทเหตุกัตตุวาจกนสัพปฏิเสทะในปฏิฉาเปนติ กันจิการิตกรรมะ ในปฏิฉา เปนติ สาปตายังอวุตกรรมะในปฏิฉาเปนติ กิงก็ดีเอตังก็ดีวิเศษของการนังการนัง ลิงกถะ นุสัพปุจฉนถะโขสัพวัจนาลังการะ อิติสัพอาการะในจินเตตวาจินเตตวาปุพพาการะกริยาในอาหะ สามิอลปนะ ปนสัพปุจฉนถะตุมเห ลิงกถะ อิติสัพอาการะในอาหะ ประโยคนี้ปนศัพท์ ใช้ในอัตของ ปุจฉนถะฉะนั้นปนศัพท์ให้สัมพันธ์ว่าปนศัพท์ปุจฉนถะ แล้วก็ตุมเหลิงกถะ วิสาโขเสกตาในอาหะอาหะอธิบทกัตตุวาจกอหังเสกตาใน วิจาเรสามิ วิจาเรสามิอธิบท กัตตุวาจกนสัพปฏิเสทะในวิจาเรสามิ อิโตวิเสนะของกาลโตกาลโตอปาทานะในปัฏฐายะปัฏฐายะกิริยาวิเสนะในวิจาเรสามิ กินจิวิเสนะของกัมมังกัมมังวุตกัมมะในวิจาเรสามิ อิติสัพอาการะในอาหะ ธรรมทินาเสกตาในอาหะอาหะอธิบทกตุวาจก โกเสกตาในปฏิชิสติ ปฏิชิสติอธิบทกตุวาจก ตุมเหหิอนะพิติกตาในฉัดดิตัง ฉัดดิตังวิเศษของเขลังเขลังวุตกัมมะในปฏิชิสติ ตุมเหสีกตาในอนุชานาถะ อนุชานาถะอธิบทกัตตุวาจก เอวังวิเศษณะของภาเว ภาเวลักษณะในสันเตสันเตลักษณะกิริยา มะมะสัมปทานะในอนุชานาถะ ปัปพชังอวุตกรรมะในอนุชานาถะ อิติศัพท์อาการะในอาหะ โสวิเศษณะของวิสาโขวิสาโขเหตุกตาในปภาเชสิปภาเชสิอธิบทเหตุกัตตุวาจก ธรรมทินังการิตกรรมะในปภาเชสิ ภัทเท อาลปนะ สาธุลิงกถะอิติศัพท์อาการะในสัมปติชิตวา สัมปติชิตวาปุพพกาลกริยาในเนตวา มหันเตนะวิเศษณะของสักการเรนะสักการเรนะกรณะในเนตวาตังวิเศษณะของธรรมทินัง ธรรมทินังอวุตกรรมะในเนตวา ภิกขุณีอุปัสยังสัมปาปุนิยกรรมะในเนตวา เนตวาปุพพกาลกริยาในปัปพาเชสิ สาก็ดี ลัทธุปสัมปทาก็ดีวิเศษณะของธรรมทินา ธรรมทินาสิกตาในอโหสิอโหสิไอบทกัตตุวาจก นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับธรรมทินาเถรี ธรรมทินาเถรีวิกตาใน อโหสิ